การช่วยเหลือนะคะทั้งหน่วยงานต่างๆภาคเอกชนนะคะหรือแม้กระทั่งผู้ที่มีจิตศรัทธาลงพื้นที่หลายพื้นที่หรือว่าร่วมด้วยช่วยกันภาครัฐเองนะวันนี้ก็มีการประชุมครม.โดยเฉพาะประเด็นสำคัญค่ะหลักเกณฑ์การเยียวยาในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวันนี้คุณไตรสุรีเนี่ยออกมาบอกว่าสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการเสนอไปในการประชุมครม.นะคะวันนี้สรุปแล้วว่าการช่วยเหลือนั้นจะเป็นการช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวครัวเรือนละ 9,000 บาท และก็เป็นวงเงินเดิมส่วนเรื่องของการลงพื้นที่ในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ที่เชียงรายเนี่ยก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่วางกรอบไทม์ไลน์ในการปฏิบัติตามหน้าที่รับผิดชอบนอกเหนือจากนี้นะคะข้อกังวลเรื่องของน้ำจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็คาดการณ์ว่า 4-5 วันนี้น่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติมีจังหวัดลำปางลำพูนนะคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีน้ำท่วมอย่าง3โซนที่คุณลักษิกาได้มีการรายงานไปเนี่ยก็มีการส่งหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลให้ทันท่วงทีส่วนเรื่องของบ้านเรือนค่ะที่ได้รับความเสียหายจากโคลนนอกจากเยียวยาเหมาจ่ายแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเยียวยาเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการฟื้นฟูในพื้นที่อย่างบ้านที่ได้รับการเยียวยาเนี่ย 9,000 บาทนอกเหนือจากนี้ก็ต้องมาดูว่าเรื่องของการเยียวยาที่ครัวเรือนละ 10,000 บาทนั้นจะมีการเยียวยาได้มากน้อยแค่ไหนขณะที่การฟื้นฟูที่เชียงรายค่ะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยมีการรายงานว่าในส่วนของการฟื้นฟูพื้นที่นั้นอำเภอแม่สายนะหรือแม้กระทั่งอำเภอเมืองเชียงรายมีการปฏิบัติภารกิจในเรื่องของการลงพื้นที่ทั้งสิ้นเนี่ยคือ 21 รายการเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน 74 คนยังคงปักหลักช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แล้วก็กรณีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันนะคะหรือว่ากรณีเรื่องของการเยียวยาอย่างน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วันได้รับการช่วยเหลืออัตราเท่ากันก็คือ 9,000 บาทนะก็อันนี้ก็เป็นส่วนของการเยียวยานะคะแล้วก็มาตรการของการประชุมครม.ในวันนี้ค่ะ
แล้วก็พูดถึงการเยียวยานะคะ ล่าสุดวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนักข่าวได้เจอกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะคะ พร้อมกับคุณอัคราพรหมเผ่าและคุณอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่น้ำท่วมคุณนฤมลฉายภาพแบบนี้นะคะว่าการช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นงบยาวๆของจังหวัด ซึ่งจะเป็นไปตามระเบียบการเยียวยา แบ่งไปตามประเภทของเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่พืชสวน หรือว่าพี่น้องที่ทำการประมง ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะเข้าไปช่วยประเมินความเสียหาย แล้วก็ประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้เงินเยียวยาออกโดยเร็วที่สุดนะคะส่วนก้อนที่2อันนี้เป็นก้อนที่กำลังจะของงบกลางเพิ่ม เพื่อใช้ในการฟื้นฟูหลังน้ำลดนะคะ คาดว่าจะมีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 3,200 ล้าน ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันคงจะไม่สามารถเข้าที่ประชุมครม.ได้ทัน เดี๋ยวต้องรอการประชุมครม.สัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจากการตรวจสอบขั้นตอนเนี่ยมันต้องผ่านศูนย์สปช.ส่วนหน้าก่อนที่จะนำเข้าสปช.ชุดใหญ่นะคะแล้วก็จึงเสนอเข้าที่ประชุมครม.ได้ ดังนั้นก็เดี๋ยวต้องรอสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งทีนี้พอเจอคุณนฤมลนะคะนักข่าวก็เลยถามถึงปมประเด็นการเมืองนิดนึง
ครับ
ที่มีข่าวว่ามีสสจากพรรคเล็ก2พรรคย้ายเข้ามาสังกัดที่พรรคกล้าธรรมมีคุณชวริตขจรพงศ์กีรติและคุณกิตติทัศน์แสงธนโยธินสรุปมาสังกัดพรรคกล้าธรรมจริงหรือเปล่าจะมีสสแล้วใช่ไหมคะลองไปฟังคำตอบจากคุณนฤมลค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอขั้นตอนของการที่เขาจะต้องไปรายงานตัวต่อสภา ถึงการเปลี่ยนแปลงสังกัดนะคะ แล้วเดี๋ยวชัดเจนอย่างไรก็จะได้บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอย่างที่ข่าวเห็นนะคะ ยังคงยังตอบไม่ได้ค่ะ ติดตามตอนต่อไปแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวต้องรอขั้นตอนของการ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอขั้นตอนอย่างเป็นทางการแต่คงจะมาแล้วแหละให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะก็คงจะมีสสมาเพิ่มที่พรรคกล้าธรรมนะคะ
อืม
ครับคุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดอุทัยธานีกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ประชาชนนั้นก็ทยอยเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ 23 ครูและก็นักเรียนเหตุรถไฟไหม้เนี่ยนะครับจากกรณีที่ไปทัศนศึกษาโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างพิธีพระราชทานเพลิงซึ่งเราจะไปติดตามการรายงานจากทางด้านคุณธราวุฒิฤทธิอักษรรายงานสดจากโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับมาติดตามบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตทั้ง 23 คนที่วัดเจ้าพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับก็เข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ก็มีบุคคลสำคัญรวมถึงพี่น้องประชาชนนั้นต่างทยอยเดินทางมาวางพวงดอกไม้จันทร์เพื่อไว้อาลัยและก็ร่วมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับเราไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ด้านหลังของผมนะครับเป็นการจัดเตรียมของเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนตอนนี้ที่ยังคงที่จะ อยู่ในการโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้เสียชีวิตทั้ง 23 คนนะครับจากเหตุ ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนและก็บุคลากรซึ่งเป็นคุณครูนั้นรวม 23 คน
ย้ายร่างของผู้เสียชีวิต ซึ่งมีจำนวน7ร่างเข้ามายังบริเวณพิธีฌาปนกิจในเวลาประมาณ
โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับและเมื่อสักครู่นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพท่ามกลางญาติครอบครัวและก็ประชาชนที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับคั่งนะครับ โดยคุณผู้ชมครับสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นจะแบ่งเป็น4ชุดด้วยกันโดยชุดที่1และชุดที่2จะมีนักเรียนที่เสียชีวิตทั้งหมด7คนชุดที่ 3จะมีนักเรียนที่เสียชีวิตทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับและชุดสุดท้ายจะเป็นคุณครูทั้ง 3 คนจะมีการทยอยนำร่างมาจากอาคารอเนกประสงค์ที่มีการประกอบพิธีไปเมื่อสักครู่นะครับและจะมีการเคลื่อนย้ายทั้ง 23 ศพนั้นมายังบริเวณเมรุกลางแจ้งที่มีการจัดเตรียมเอาไว้ครับ ขณะเดียวกันส่วนผ้าขาวที่จะใช้ในการเก็บอัฐิของครอบครัวนะครับของผู้เสียชีวิตได้ขอให้ใช้ผ้าขาวที่ใช้สำหรับการตัดเย็บชุดนักเรียนมาเป็นการเก็บอัฐิครับเนื่องจากต้องการให้การจากไปของทั้ง 23 คนเป็นไปอย่างอบอุ่นและมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับครอบครัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นจะมีการนำอัฐิประกอบสวดบังสกุลตามบังสกุลเป็นและผู้วายชนที่ล่วงลับ ให้เกิดไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ตามความเชื่อของศาสนาหลังจากนั้นจะมีการมอบอัฐิให้แก่ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาตามความเชื่อของแต่ละครอบครัวครับ โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นครับ ที่ทีมข่าว Top News ของเรานั้นเดินทางมาติดตามบรรยากาศกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ซึ่งตอนนี้มีการจัดเตรียมเมรุที่จะมีการเผาร่างทั้ง 23 คนนั้นอยู่ที่บริเวณลานสนามกลางแจ้งของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีครับ โดยขณะนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยรวมถึงนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นก็วันนี้ได้เดินทางมาตรวจความพร้อมรวมถึงสสในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนั้นก็เดินทางมาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะมีการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง 23 คนนั้นเข้ามายังบริเวณประรำพิธีนะครับแล้วก็จะมีการประชุมเพลิงในเวลาต่อไป ในขณะที่บรรยากาศตอนนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ